จอย ศิริลักษณ์ ซุ่มกินชายรุ่นพ่อ จอย ศิริลักษณ์อดีตนักแสดงสาวเจ้าบทบาท สาวน้อยคาเฟ่ในตำนานที่วันนี้เธอมาเผยถึงสาเหตุการห่างหายจากวงการบันเทิงไปถึง แปด ปีในรายการ และเปิดชีวิตติดเรียนจนกลายเป็นว่าที่ด็อกเตอร์ไปแล้ว พร้อมไขข้อสงสัย คบแฟนมาเกือบ สิบ ปี แต่ไม่เปิดตัวออกสื่อเลย ตอนที่กำลังดังอยู่ดีๆ ก็ค่อยๆออกจากวงการบันเทิงไปเกิดอะไรขึ้น จอยบอกว่ามีเรื่องราวหลากหลายเกิดขึ้น เราทำงานก็ใช้ความจริงใจนำหน้า อะไรที่เรามีความสุข เราทำเต็มที่ แต่พอช่วงเวลานั้นแล้ว เรารู้สึกไม่ใช่แล้ว เราไม่มีความสุขกับตรงนี้ ประกอบกับว่าเรามาสนใจอย่างอื่นรอบตัวเรา เวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เล็ก เข้าวงการตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ เราอยู่ตรงนี้มานานมาก จนถึงเวลาเรารู้สึกว่ามีอะไรอีกไหม ที่เราอยากทำ เลยคิดว่าน่าจะหาเวลาทำอะไรให้กับสังคมบ้าง ในเชิงของนักแสดงก็ทำอะไรเพื่อสังคมอยู่แล้ว แต่มันแค่ด้านหน้า ถ้ามีโอกาสเราก็อยากทำเต็มที่ เต็มตัว มุมหนึ่งเรารู้สึกว่าเราได้ตอบแทนคนที่เขาชื่นชอบเราด้วย มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราอยากทำอะไรก็ทำที่ผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่เด็กจนโต มีชื่อเสียง อะไรที่เราพลาดไป หมายถึงมีอะไรที่ยังขาดอีกที่เรายังไม่ได้ทำ มีอะไรที่อยากเรียนอีกอยากเรียนรู้ เราก็เลยสนใจเรื่องนั้นแล้วไปทำ จัดเวลาตัวเองใหม่ ตอนที่ตัดสินใจออกจากวงการจะเป็นช่วงพีคๆ เป็นนางเอกอันดับต้นๆเหมือนกัน จอยบอกว่าเรารู้ข้อดีข้อเด่นและข้อด้อยของตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับปากทำงานชิ้นหนึ่งแล้ว เราต้องทำให้เต็มที่แค่ไหน เราต้องประเมินว่าคนที่เขาอยากให้เราไปทำงานด้วยเขาคาดหวังขนาดไหน เราทำได้ใกล้เคียงกับที่เขาคาดหวังไหม งานในวงการเราทำได้เป็นทีมใหญ่มาก ทุกอย่างมันต้องพร้อม ที่ผ่านมาหายไปแปดปีเราได้ไปทำเรื่องราวนู้นนี่ของเราก็โผล่มาบ้าง ปัจจุบันมีผู้ชายคนหนึ่ง ดูแลหัวใจเกือบสิบปีแล้วไปเจอกันได้อย่างไร โดยจอยบอกว่าไม่ใช่ในวงการบันเทิง เขาเรียกว่าคนมาเจอกันต้องมีบุญวาสนาต่อกัน ก็ต้องมาในจังหวะที่ถูกต้องถูกเวลา เริ่มต้นไม่คิดว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์แบบนี้ ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ คงจะถูกจริตซึ่งกันและกัน เขาดูเป็นผู้ใหญ่ที่ตามใจ ที่ผ่านมาไม่เคยมีปากเสียงกัน โดยจอยบอกว่าใช้คำว่าจริงใจ วิธีการแสดงออก เราเติบโต เรามองโลกในแง่บวก ส่วนอายุนั้นห่างกันประมาณหนึ่งรอบ ตอนนี้ไม่ได้ปิดเป็นเรื่องธรรมชาติ ไปทานข้าวกันปกติ เพียงแค่ว่าไม่เป็นข่าวเท่านั้นเอง